ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
กลับเข้าสู่ในช่วงของรายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงที่ 2 ของวันนี้นะครับ ก็มีในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ งดกิจกรรมกลางแจ้ง สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น โดยนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กล่าวว่า ขณะนี้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ก็มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ จากการรายงานแล้วก็ติดตามการตรวจสอบคุณภาพอากาศจากกรมควบคุมมลพิษ ก็ได้รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 พบว่าเกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม และเกินค่ามาตรฐานอยู่หลายจังหวัด ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สุโขทัย และกรุงเทพมหานคร โดยมีปริมาณค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ส่วนใหญ่ทำให้เริ่มมีผลกระทบนะครับ ก็คือมีทั้งระยะสั้น อาทิแสบตา คันตา น้ำตาไหล รวมไปถึงการคัดจมูก แล้วก็อาจมีอาการในระดับที่รุนแรงถึงขั้นแน่นหน้าอก ส่วนระยะยาวก็จะส่งผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ก็เช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจวายเป็นต้น อย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขหรือว่า EOC ติดตามดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน หากค่าฝุ่นละอองอยู่ในระดับที่สูงอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ก็ให้ลดหรืองดกิจกรรมกลางแจ้ง หรือสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่อาจได้รับผลกระทบทางสุขภาพรุนแรงกว่าคนทั่วไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 นะครับ มีค่าเกินมาตรฐานก็ทำให้มีผลต่อสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงตามที่ได้กล่าวไปที่สำคัญ ก็ต้องถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็งดหรือลดกิจกรรมกลางแจ้งที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ที่สำคัญ ต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ ก็ในขณะที่เราสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ ก็ไม่ได้ป้องกันฝุ่นเพียงอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ฟังป้องกันได้ หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคติดเชื้อต่างๆ ทางระบบทางเดินหายใจนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกว่า ที่มีกลุ่มคน มีการรวมตัวเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องสวมแมสหรือสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับก็ฝากย้ำเตือนกันด้วย เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับช่วงแหล่งข่าวกระเป๋าอีกในวันนี้ผมก็มีข่าวมาฝากคุณผู้ฟังให้ได้รับทราบกันไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการรับสมัครงานรับสมัครเรียนข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงในยามบ่ายเพราะๆกันก่อนนะครับแล้วกลับมาในช่วงที่3ของรายการกันนะครับ